มาค่ะพี่น้องล่าสุดนะคะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้มีการตอบกับทางด้านสำนักข่าวกับสื่อข่าวแบบนี้ค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสำหรับคำถามนี้โดนใจ FC แฟนคลับหลายคนอย่างมากเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่แบบว่ามักแบบคอมเมนต์นะคะในเชิงที่ขัดแย้งนะคะเอิ้นว่าสำหรับในเรื่องนี้นะคะก็มีหลายท่านหลายคนนะคะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะกับเรื่องการให้โชคของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านสำนักข่าวก็ได้มีการสอบถามอุ๋งอิ๋งไปถึงเรื่องนี้ถึงประเด็นนี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งน้องก็ตอบอย่างชัดเจนถือได้ว่าตอบได้ดีนะคะถือได้ว่าตอบได้ดีแล้วก็สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากที่เราพากันได้ติดตามน้องมากค่ะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นการตอบกับสื่อไหนก็ตามนะคะน้องมักสิใส่แบบภาษาที่น้องถนัดก็คือภาษาอีสานเนาะพี่น้องน้องก็แบบนี่แหละใช้ภาษาที่ตัวเองถนัดในการตอบคำถามอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับในครั้งนี้ก็เหมือนกันค่ะพี่น้องในมื้อวานนี้นะคะหลายคนก็คือสิพากัน ได้เห็นจากหลากหลายช่องแล้วตอนนี้ก็มีหลายช่องพากันทยอยเอามาลงเนาะพี่น้องเนาะนะคะเกี่ยวกับการสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอิ้นว่าเพิ่นก็ได้มีการสัมภาษณ์ไปหลายเรื่องด้วยกันนะคะแล้วก็นี่ล่ะได้มีการถามถึงเรื่องการให้โชคค่ะพี่น้องเพราะว่าอีหยังว่าติกับพึ่งผ่านวันที่16มิถุนายนมาบ่กี่มื้อเองนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นว่าอุ๋งอิ๋งน้องก็ได้ให้โชค FC แฟนคลับรับเต็มๆวันถอนะคะในวันที่16ที่ผ่านมาแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องในฝั่งของทางด้านสื่อข่าวก็ได้มีการถามถึงเรื่องนี้นะคะแล้ว อุ๋งอิ๋งน้องจะตอบว่าอย่างไรนะคะแล้วอุ๋งอิ๋งน้องจะให้โชค FC แฟนคลับอีกหรือไม่ ไปฟังคลิปนี้กัน
มาถึงเรื่องล่าสุดเลย บอกเลขยังไง
หนูไม่ได้ตั้งใจบอกนะ
แต่หลายคนก็ถูกกับเรา
จริงๆใช่เพราะว่าคือหนูสีอันนี้ไหมคะสีไลฟ์สดเล่นกับ
อ่า
พอการใช้ยังสิไหมคะก็เลยแกก็เลยถามว่าบ้านเลขที่อะไรคือแบบ
อ่า
เฮ้ยหนูทำท่าตั้งขึ้นว่ามันเป็นบ้านเลขที่หยังบ้านเลขที่นั่นเลขที่นี่นะหนูก็เลยเว้าไปเรื่อยๆแม่ค่ะแบบบ่ได้คิดว่ามันสิออกอีหลีหนูก็เลยเว้าแค่นี้
อ่า แล้วอย่างนี้พอออกเนี่ยคือมันต้องบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ใช่
มันเป็นหลายครั้งที่เราได้ให้โชคกับแฟนๆมา
<laughs> แม่นค่ะกับบ่ฮู้ว่ามันคือไปตรงกันกับเลขที่มันออกนะคะ
เออแล้วอย่างนี้เตรียมเลขไว้สำหรับงวดหน้าให้แฟนๆหรือยัง
ไม่เตรียมแล้ว
ใกล้ฉายแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจอะค่ะตอนนี้คือดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ
อืมเป็นยังไงเราส่วนตัวเราคาดหวังไหมลูกกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็คาดหวังค่ะเพราะว่าหนูก็ลงทุนกับพ่อเหมือนกัน
เออแล้วเป็นไงบ้างเสียงตอบรับจากแฟนคลับของเราที่ได้เห็นแบบ teaser ไป
ก็ ทั้ง teaser แล้วก็อัน
MV
MV เพลงค่ะ การตอบรับก็ดีค่ะ
ก็คือเรียกว่าแฟนๆชื่นชม
กระแส ใช่กระแส
ก็คือเดี๋ยวเจอกัน 17 กรกฎาคมนี้
ใช่ ค่ะ 17 กรกฎาคมนี้
อ่ะทีนี้มาถึงเรื่องล่าสุด
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดถือได้ว่าตอบอย่างชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับสำนักข่าวเพิ่นก็ได้มีการ ถามถึงเรื่องการให้โชคนี่แหละค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งน้องก็บอกว่า น้องไม่ได้ตั้งใจที่จะให้น้องว่าจังซี่ล่ะนะคะเอิ้นว่าก็คันเว้าซื่อๆก็สิเป็นเรื่องของความบังเอิญนั่นนะคะพี่น้อง และน้องก็บอกว่าหนูก็บ่รู้คือกันว่ามันบังเอิญไปถือไปตรงกับเลขที่ออกที่ถูกได้จั่งใด นะคะน้องก็ว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง น้องไม่ได้แบบจะให้หวยจะแบบบอกโชคเด้นะคะแต่ว่า อย่างพ่อกรรชัยจั่งซี้ล่ะนะคะเวลาหนูไลฟ์สดกับพ่อกรรชัยพ่อเลาก็สิแบบถามหนูกับบ้านเลขที่จั่งซี้แหมนะคะว่าบ้านเลขที่อิหยัง นะคะหนูก็ทำท่าบอกไปหนูก็แบบเว้าลอยๆของหนูเว้าก็เว้าไปเรื่อยๆของหนูบ่รู้ด้วยซ้ำว่ามันสิออกหรือว่าบ่ออกหนูก็เว้าไปของหนูเว้าเล่นๆของหนูไปนะคะแต่ว่าหนูก็งงเหมือนกันนะคะที่ตัวเลขที่หนูพูดออกไปแบบ ไปตรงกับเลขที่ออกจั่งซี้แหมน้องก็งงคือกันน้องว่าจั่งซี้ล่ะนะคะแล้ว ทางด้านสำนักข่าวก็บอกอีกนะคะว่า แล้วในงวดที่จะถึงนี้ในงวดต่อไปอุ๋งอิ๋งมีแนวทางมาบอกไหมหันนะพี่น้องอุ๋งอิ๋งน้องก็บอกว่าบ่จ้านะคะนี่แหละกับพี่น้องเป็นจั่งใดสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องไม่ได้สนับสนุนให้เฮาให้ FC แฟนคลับมาในทาง เรื่องหวยเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้สนับสนุน ก็เข้าใจซะละนะคะสำหรับ FC แฟนคลับหรือว่าคนที่บอกว่า อุ๋งอิ๋งคือเจ้าแม่ใบ้หวย นะคะก็ให้เข้าใจซะว่าอุ๋งอิ๋งน้องไม่ได้ตั้งใจที่จะบอก แต่ทุกครั้งที่อุ๋งอิ๋งน้องได้พูดออกมา บ่ได้ จริงจังจั่งซี้แหมเว้าเล่นๆเว้าหยอกๆหัวๆเว้าแบบ เล่นๆเว้าแบบเรื่อยๆไปเรื่อยๆจั่งซี้แหมนะคะแล้วน้องก็ บ่ได้คิดว่ามันสิออกจั่งซี้แหมน้องก็บ่ได้คิดว่าต้องเป็นการให้โชค FC แฟนคลับ แต่ว่าน้องอยู่ดีๆน้องก็หลุดปากออกมานะคะแล้วการหลุดปากของอุ๋งอิ๋งบังเอิญว่ามักจะออกตลอดจั่งซี้แหม หลายคนก็เลยมองว่าอุ๋งอิ๋งนี่ บอกเลขถูกดู๋เนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ละนะคะสำหรับบ่ว่าสิเป็นพ่อกรรชัยจั่งซี้ค่ะพี่น้อง หรือว่าคนอื่นๆอย่าง JB จั่งซี้ก็มักสิแบบล้อถามอุ๋งอิ๋งนะคะอย่างก่อนหน้านี้ที่แบบล้อถามอุ๋งอิ๋งในเรื่องของ บ้านเลขที่นะคะว่าบ้านเลขที่อะไรอุ๋งอิ๋งน้องก็เว้าเล่นๆของน้องไปนั่นแหละค่ะพี่น้อง008960น้องก็ว่ากันไปนะคะแล้วปรากฏว่า ออกอีหลี น้องก็บอกว่าหนูก็บ่รู้คือกันว่ามันแบบไปบังเอิญออกได้จั่งใด แบบไปบังเอิญตรงได้อย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ เอากะชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับอุ๋งอิ๋งน้องก็บ่ได้แบบว่าอยากจะสนับสนุนให้ FC แฟนคลับมาในทางแบบนี้นะคะ แต่สำหรับ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนเป็นคนหามาเองค่ะพี่น้อง หลายท่านหลายคนเป็นคนแบบตามหาเอง เป็นคนแบบจับผิด เป็นคนแห่โฟกัสเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหลุดปากของอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าการที่อุ๋งอิ๋งน้องได้พูดตัวเลขใดออกมา ก็งงคือกันนะคะว่าเป็นหยังคือมักไปออก เป็นหยังคือแบบมักถืกตลอดแท้จั่งซี้แหม หลายคนก็งงคือกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอาก็สรุปเลยนะคะว่าสำหรับเรื่องนี้อุ๋งอิ๋งน้องไม่ได้สนับสนุนนะคะ แต่ว่าสำหรับ FC แฟนคลับหลายคนไปหามาเอง ส่ำนั้นนะคะพี่น้อง เรื่องนี้ก็ถือว่าจบไปนะคะ ถือว่าจบไป แล้วก็อย่างที่แอดมินได้ขึ้นคลิปให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งเมื่อข้างต้น เพิ่นก็ได้มีการถามถึงเรื่องประเด็นของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ถามไปนะคะว่า ถามว่าอุ๋งอิ๋งคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน อุ๋งอิ๋งน้องก็บอกว่าหนูก็คาดหวัง <laughs> หนูก็คาดหวังอยู่นั่นแหละนะคะ เพราะว่าหนูก็ได้มีการลงทุนไปกับพ่อเหมือนกัน เป็นจั่งใดคะพี่น้องนะคะ เป็นคำตอบที่แบบว่ารู้สึกอย่างไรก็พูดออกมาแบบนั้น เป็นคำเว้าที่ไม่ต้องปรุงแต่งนะคะ รู้สึกอย่างไรก็พูดออกมาแบบนั้น แบบบ่ต้องมีสคริปต์ค่ะพี่น้องนะคะ เว้าออกมาแบบสดๆ เลยนี่แหละนะคะ ถามอะไรก็ตอบไปแบบนั้น อย่างนี้ล่ะ เพิ่นบอกว่าคาดหวังไหมกับภาพยนตร์เรื่องนี้ อุ๋งอิ๋งก็บอกอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าคาดหวัง เพราะว่าหนูก็ลงทุนกับพ่อคือกัน เอาเป็นจั่งใดสำหรับ FC แฟนคลับ เมื่ออุ๋งอิ๋งพูดขนาดนี้แล้วนะคะว่าอุ๋งอิ๋งได้มีการลงทุนนะคะ หลายคนห้ามลืมเลยว่าอุ๋งอิ๋งน้องได้มีการลงทุนหนังเรื่องนี้กับบอสโจด้วย เพราะฉะนั้นในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ค่ะพี่น้อง ห้ามพลาดเด็ดขาด เตรียมไปเบิ่งได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อการที่เฮาไปเบิ่งก็เหมือนเป็นการสนับสนุนครอบครัวอุ๋งอิ๋งไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งน้องก็บอกอย่างชัดเจนนะคะว่าน้องก็คาดหวังเนาะพี่น้อง น้องก็คาดหวังนั่นล่ะนะคะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ ก็เตรียมเบิ่งได้เลยนะคะว่าจะเป็นอย่างไร อุ๋งอิ๋งน้องจะรับบทเป็นอะไร น้องสิเฮ็ดอยู่ในบริบทหยังนะคะ แล้วก็คนอื่นๆ จะทำหน้าที่อะไรในหนังเรื่องนี้ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็ต้องมารอเบิ่งรอติดตามกัน บอกเลยนะคะว่า FC แฟนคลับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ตอนนี้หลายคนบอกว่าอยากให้ฮอดวันที่ 17 เร็วๆ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้นค่ะพี่น้อง เดือนหนึ่งนี่ละ อดใจเอาเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ เข้ามาสวัสดีค่ะ